การจำลองซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใหม่ทำให้วิวัฒนาการของจักรวาลเคลื่อนไหว นักวิจัยรายงานว่ามันเป็นการเหลือบเห็นของเอกภพยุคแรกที่มีรายละเอียดแม่นยำและแม่นยำที่สุด ภาพเคลื่อนไหวจากการจำลองแสดงให้เห็นว่าเอกภพของเราเปลี่ยนจากเมฆก๊าซที่เรียบและเย็นไปสู่กาแล็กซีและดวงดาวที่กระจัดกระจายเป็นก้อนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน มันเป็นการจำลองวิวัฒนาการของเอกภพที่สมบูรณ์ มีรายละเอียดและแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา นักวิจัยรายงานในประกาศประจำเดือนพฤศจิกายนของ Royal Astronomical Society จักรวาลเป็นสถานที่มืดและหนาวเย็น สิบ ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง ก๊าซไฮโดรเจนเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนในอีก หนึ่งร้อย ล้านปี ต่อมาก่อตัวเป็นบริเวณที่หนาแน่น สีขาว ซึ่งให้กำเนิดดาวฤกษ์และกาแล็กซีดาววงแรก ดังที่เห็นในแอนิเมชันนี้จากการจำลองใหม่ของเอกภพในยุคแรกเริ่มแสงที่แผ่ออกมาจากดาวฤกษ์ สีน้ำเงินทำให้ก๊าซรอบๆกาแล็กซีร้อนขึ้น โดยเป็นสสารที่รวมตัวกันในลักษณะคล้ายใยแมงมุม การปะทุสีชมพูเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ซึ่งปรากฏขึ้นเมื่อดาวบางดวงระเบิด กาแล็กซีและดวงดาวที่เราเห็นในปัจจุบันอยู่ตามเส้นใย ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันที่ซับซ้อนระหว่างสสารและแสงดาวในขณะที่เอกภพวิวัฒนาการ การมองลึกเข้าไปในอดีตของจักรวาลเสมือนจริงนี้ ตามประวัติศาสตร์ของจักรวาลโดยเริ่มต้นจากยุคมืดของจักรวาลประมาณ สิบ ล้านปีหลังจากบอกบิ๊กแบง เมื่อถึงจุดนั้นก๊าซร้อนที่ถูกผลิตขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อนได้เย็นตัวกลายเป็นเมฆที่ไม่มีรูปร่างและไม่มีแสง ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีต่อมากระลอกคลื่นเล็กๆในก๊าซที่เหลือจากบิ๊กแบงทำให้ก๊าซจับตัวกันเป็นก้อนสิ่งนี้นำไปสู่เส้นยาวคล้ายเกลียวที่ก่อตัวเป็นใยของสสารซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของกาแล็กซีและดวงดาวต่างๆเมื่อรังสีจากกาแล็กซีในยุคแรกส่องสว่างในเอกภพมันฉีกอิเล็กตรอนจากอะตอมในเมฆก๊าซที่เคยเย็นจัดในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เรียกว่ายุคแห่งการเกิด Reionization ซึ่งดำเนินต่อไปจนถึงประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง โคเดเป็นการจำลองแบบแรกที่อธิบายถึงปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างการแผ่รังสีและการไหลของสสารในจักรวาลอย่างสมบูรณ์ มันครอบคลุมช่วงเวลาจากยุคมืดของจักรวาลและผ่านไปอีกหลายพันล้านปีข้างหน้าเมื่อการกระจายของสสารในจักรวาลสมัยใหม่ก่อตัวขึ้น ชาปิโรกล่าวว่าแอนิเมชันจากการจำลองนั้นแสดงให้เห็นในเชิงกราฟิกว่าโครงสร้างของเอกภพยุคแรกนั้นประทับอยู่บนกาแล็กซีในปัจจุบัน ซึ่งระลึกถึงวัยเยาว์หรือกำเนิดหรือบรรพบุรุษของพวกมันจากยุคครีไอเซชัน